โชว์ลีลาอลังการ
สนับสนุนโดย ครีมเปลี่ยนสีผม ดีแคช ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
กลับเข้าสู่รายการ Star Stage ค่ะ ช่วงนี้นะคะเรามีนักร้องหนุ่มเสียงดีค่ะ ที่จะมาร้องเพลงเพราะๆให้คุณผู้ชมได้ฟังกันในบ่ายวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ กับคุณป๊อปปองกูลสืบซึ้งค่ะ
และตอนนี้นะครับซิงเกิลใหม่ของเขานะครับขึ้นไปอยู่อันดับต้นๆของชาร์ตตามหน้าปัดคลื่นวิทยุทั่วทั้งประเทศเลยถ้างั้นเราไปทำวันอาทิตย์ยามบ่ายให้สบายสบายมากยิ่งขึ้นกับป๊อปปองกูลและไม่มีใครยังไงก็มีเธอครับ
ค่ะ
ไม่มีใครยังไงก็มีเธอ สิ่งที่แน่นอนในความไม่แน่นอน คือรักแท้จริงจากใจของเธอ โอ้ เอ๊ะ กับชีวิตที่มันไม่มีหลักประกันอะไรแน่นอนฉันเห็นทุกๆอย่างเปลี่ยนไปง่ายได้ กับสิ่งหนึ่งเป็นความโชคดีที่มีเธอมาด้านข้างกายและก็ได้พิสูจน์ด้วยเวลาที่ยาวไกลวันดีๆก็ไม่ห่างวันที่ทุกข์ก็ยังอยู่ จะมีอะไรก็ไม่เท่ามีเธอ ไม่มีใครยังไงก็มีเธอ สิ่งที่แน่นอนในความไม่แน่นอน ที่ฉันได้เจอ ไม่มีใครยังไงก็มีเธอ สิ่งที่แน่ใจในความไม่แน่นอน คือรักแท้จริงจากใจของเธอ กับลมฝนจะมาหรือไปไม่เคยมีอะไรแน่นอนใช้ชีวิตเดินอยู่บนความผันแปร แต่ยังดีที่ยังโชคดีที่มีเธอมาคอยเลี้ยวแล เธอเป็นข้อพิสูจน์ว่ารักเธอนั้นมีจริงวันดีๆก็ไม่ห่างวันที่ทุกข์ก็ยังอยู่ จะมีอะไรก็ไม่เท่ามีเธอ ไม่มีใครยังไงก็มีเธอ สิ่งที่แน่นอนในความไม่แน่นอน ที่ฉันได้เจอ ไม่มีใครยังไงก็มีเธอ สิ่งที่แน่ใจในความไม่แน่นอน คือรักแท้จริงจากใจของเธอ คือรักแท้จริงจากใจของเธอ
เพราะมาก
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสัดีค
บ
ครับสวัสดีครับ
บ่ายวันอาทิตย์ชิลขึ้นมาเลยทันทีนะครั่
่ะ ใช
บขอต้อนรับคุณป๊อปปองกูลเข้าสู่
ฮะ
Star Stage ครับ
ค่ะ และช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิตครีมเปลี่ยนสีผมดีแคสและชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าเพลงเพราะมากๆ ถือได้ว่าเป็นซิงเกิลที่เปิดตัวในฐานะศิลปินเดี่ยวเป็นยังไงบ้างคะการทำงานแตกต่างจากเดิมไหม
ใช่ครับ ก็ต่างครับก็คราวนี้ก็จะเป็นหัวเดียวเลยครับ ธรรมดาถ้าปรึกษากับวินก็จะก็ปรึกษากันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยอัน
อ่าฮะ ครับ
ค่ะ
นี้ก็จะเป็นความคิดของพวกเราเอ้ยความคิดของผมล้วน
ครับผมนะครับแล้วพอจริงๆจะใช้คำว่าเดี่ยวไหมก็ไม่เชิงนะเพราะเห็นบอกว่ามีคนมาร่วมแจม
ๆเยอะครับ
มีแขกรับเชิญเพียบ
ครับ
ใครบ้างเอ่ย
อย่างเพลงเมื่อสักครู่นี้ธรรมดาถ้าถ้าเต็มๆก็จะมีคุณกบวงโดสครับแล้วก็มีคุณเจนิสคุณปราโมทประธาน
อือหือ ที่เราเห็นได้ในมิวสิกวิดีโอใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับร้องเพลงเพราะมากครับร้องเพลงเพราะมากครับ
อืมพอพอมากพอมากจริงๆถ้าทำไมถึงได้มาโคจรรวมกันกับแขกรับเชิญ
สามคนนี้เราเลือกจากความเหมาะสมในเพลงครับด้วยด้วยความที่ตัวเพลงแบบนี้เราต้องการคนที่ ที่ร้องโซลหรือ อาร์ แอนด์ บี เป็นเป็นคนต้นๆของประเทศที่เราที่เรานึกออกอะไรเงี้ยครับเราก็
ค่ะ
อ๋อ
อยากได้พวกเขามา
อืมค่ะ แต่ว่าพอมาทำเป็นแบบศิลปินเดี่ยว
อือหือ
ศิลปินเดี่ยวแล้วหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงได้แบบว่าเอ่อไม่ได้ร่วมงานกับคุณวินแล้ว
ครับ ก็จริงๆมีการคุยกันนะครับก็เราก็จะพักกันไว้ก่อนเพราะว่าเราไม่รู้จะทำแคลอรี่บาบาในรูปแบบไหนครับคือพอเราพักแล้วเราแยกกันไปทำงานเรารู้สึกว่าเออมันมันมีมันมีทางมันมีทางสำหรับเราคนเดียวอ่ะมันมีทางไปแล้วก็สำหรับบินคนเดียวก็คงมีทางไปที่ที่มันดูอิสระมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามก็คือยังเป็นศิลปินหรือว่าบุคลากรที่ทำงานเพลงดีๆทั้งคู่นี่แหละทั้งป๊อปแล้วก็ทั้งวินนะครับผม
ครับ
ค่ะแล้วเพลงต่อไปที่จะปล่อยมาล่ะคะ
นะครับครับ
จะเป็นประมาณไหนยังไง
เพลงนี้เป็นเพลงเป็นเพลงช้าครับเป็นเพลงที่ เอ่อ มันเป็นเพลงที่อยู่ในความรู้สึกของผมที่ผมอยากจะบอกเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วชีวิตของคนเราเราไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันจะหยุดเมื่อไหร่หรือคนที่อยู่คนที่รักเราอยู่ไม่รู้ว่าชีวิตเขาจะหยุดลงเมื่อไหร่ครับ ยิ่งเราทั้งคู่ไม่รู้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ สำคัญที่เราต้องบอกว่าเราต้องทำความรู้สึกดีๆร่วมกัน พยายามบอกรักให้มากที่สุดทำให้เขารู้ว่าเรารักเขามากที่สุด
ชื่อเพลง
ยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำครับ
ก่อนที่จะไปโชว์ปิดท้ายฝากอะไรกับคุณผู้ชม Star Stage
ก็ฝากฝากด้วยครับ ก็เดี๋ยวอัลบั้มเดี่ยวของผมนะป๊อปปองกูลชื่ออัลบั้มว่า The Other Side ครับ ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งผลงานอีกหนึ่งทางถ้าใครถ้าใครชื่นชอบในในการทำงานของผมก็อยากจะให้ลองทดลองฟังอัลบั้มนี้ดูครับ
ครับผมนะครับและแน่นอนนะครับให้กำลังใจศิลปินก็ต้องซื้อของจริงถูกลิขสิทธิ์ด้วยครับ
ค่ะ
ดูครับ
ผมนะครับวันนี้มีดอกไม้สวยๆจากมิสซิลี่ฟลาเวอร์มอบเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
และแน่นอนครับตามสัญญาครับแวะเวียนมาที่ Star Stage ทั้งทีก็ต้องร้องเพลงเพราะๆต่อเนื่องซิงเกิลใหม่ประเดิมในรายการเลยละกัน
ยินดีครับ
อีกหนึ่งครั้งชื่อเพลง
ได้แล้ว
ยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำครับ
โอเคครับผมยกเวทีให้กับป๊อปปองกูลเลยครับ
อ่า
จะเกิดอะไรพรุ่งนี้ฉันเองไม่รู้สักอย่าง ชีวิตมันมีตัวแปรหลากหลายเหลือเกิน จะออกไปเจอสิ่งไหนเมื่อไรส่งผล ยังไง ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยเช้าวันใหม่พรุ่งนี้ ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่กับเธอข้างเธอได้นานเท่าไร และไม่รู้ว่าฟ้ากำหนดทางเดินเช่นไร ยิ่งฉันไม่รู้วันนี้ฉันยิ่งต้องทำให้ดีที่สุดด้วยหัวใจฉันจะรักให้มากที่สุดสุดแรงกำลังกายใจ ยังไม่รู้ว่าชีวิตมันจะสั้นจะยาวเท่าไร ก็ยังทำให้ฉันเข้าใจ ว่าจะทำวันนี้เช่นไร จะขอทำทุกอย่าง เพื่อเธอ จะผ่านประตูไปเจอเรื่องราวดีร้ายยังไง ไม่รู้อะไรรออยู่เลยแค่เราปล่อยมือกัน ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่กับเธอข้างเธอได้นานเท่าไร และไม่รู้ว่าฟ้ากำหนดทางเดินฉันไร ยิ่งฉันไม่รู้วันนี้ฉันยิ่งต้องทำให้ ดีที่สุดด้วยหัวใจ ฉันจะรักให้มากที่สุด สุดแรงกำลังกายใจ ยังไม่รู้ว่าชีวิตมันจะสั้นจะยาวเท่าไร ก็ยิ่งทำให้ฉันเข้าใจ ว่าจะทำวันนี้เช่นไร จะขอทำทุกอย่างเพื่อเธอ